อะไรตกลงมา
หิมะเขาเรียกหิมะรู้จักหิมะไหม
รู้จักครับ
เย็นขาวๆเนี่ย หนาวนั่งสมาธิไหม
นั่งครับ
แก้หนาวได้ไหมสมาธิเนี่ย มันแก้หนาวได้ไหม
เช่นนั้นครับ
แก้หนาวได้ นั่นแหละ ถ้าสมาธิแก้หนาวได้นั่งสมาธิแก้หนาวเลย
ครับ
พุทโธพุทโธไป ทำใจให้เป็นดอกบัวบานเลยสว่าง
ครับ
ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเล่นนั่งหลับตา
ครับ
นั่งหลับตาสบายที่สุด ไม่ต้องคุยกับใคร ถ้าลืมตาแล้วโอ้ยมีแต่ไปเล่นนี่ปีใหม่เป็นเด็กเมื่อวานครูให้ทำอะไร
นั่งอาทิตย์ ที่
เมื่อวานครูให้ทำอะไรวันเด็ก
นั่งอาทิตย์
นั่งที่ไหน
ที่มานอน
ที่บ่อนนอนมันจะเกี่ยวอะไรกับครู หมายถึงที่โรงเรียนน่ะวันเด็กครูให้ทำอะไร
เล่นหนังสือ
เรียนหนังสือเมื่อวานนี่ไปโรงเรียนไหม เมื่อวานไปโรงเรียนหรือเปล่าหรือไม่ได้ไป
ไปครับ
เขาแจกอะไร
แอบของ
แจกของแล้วทำอะไรอีก
ติด
เต้น นะเห็นไหมครู อย่างเก่งก็ให้เด็กเต้นให้เด็กกิน นี่ที่โรงเรียนเขาให้สวดมนต์ไหม เมื่อวานเนี่ย
ยังไม่ช่วย
ยังไม่สวดไม่ให้สวด
ตายังไม่ มา ไปที่เลย
ครูให้เต้นเห็นไหมวันเด็กก็ให้เด็กเต้นให้เด็กเป็นบ้า ปกติมันก็เต้นพอแรงแล้วยังไปสอนเต้นมันอีก ครูคิดไม่ออกหรอกครูโรงเรียนอย่างเก่งก็ให้กินขนมให้นอนให้เต้น อยู่แค่นี้แหละมาวัดเนี่ยยังฟังเทศน์สวดมนต์ เด็กมันไม่สงบก็ไปสอนให้มันเต้นมันยิ่งฟุ้งเข้าไปใหญ่ เป็นบ้ากันทั้ง ศูนย์เด็กเล็กเลย มีแต่เด็กดื้อๆใช่ไหมล่ะ ดื้อไหมล่ะในนั้น มีแต่คนดื้อๆใช่ไหม นั่นแหละมันเด็ก เด็กดื้อ
เมื่อกี้ไปตอนฉันไม่เต้นเลย
แล้วไปเต้นกับเขา เต้นกับเขาแล้วได้อะไรได้ขนม
นม
ได้ขนมกับนม อาวัดเนี่ยมันนั่งสมาธิ ดีกว่าตั้งเยอะ
ได้หลุดไป
ในรถด้วย
อยู่บ้าน
ในรถเป็นหนึ่งคันรถน้อย
รถใหญ่
คันขนาดไหน
ใหญ่ตุนเคนน้อยๆ
เคนน้อยๆ อ้าว นั่งสมาธิดีกว่าไปนั่งสมาธิหน่อยอันไม่